สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมปั๊บป่าชิโดนะครับวันนี้อยู่ในเกม Among Us นะครับผมที่ก็เป็นต่อจาก อันที่แล้วคลิปชื่อว่ากันนะก็ช่างมันเถอะครับไปดูกันเลยดีกว่าผมไม่พูดคำพีเราจะไปเริ่มยิงเลยนะผม เนี่ยจะมาถล่มกันต่อนะครับผมดูซิเราต่อสู้กับใครบ้างมีแต่พวกกระโปกหมานะครับ สู้ผมไม่ได้หรอกผมเนี่ยตึงครับตึงไปเยอะเลยตึงมันหนังยางครับอย่างกับโม้นะผมมีปืนเนาะ มีอะไรบ้างเนี่ยมียา ตายซะมึง รู้ได้กูดูใคร โดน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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่นนะเนี่ยแม่นนะเนี่ย แม่นนะเนี่ยแม่นนะเนี่ย โดนหน่อยโดนหน่อยน้อง โดนหน่อยโดนหน่อย ก็ไม่กับโมก็ตึงเกินนะครับ แชวบ โดดขึ้นมีอะไรเปล่าไม่มีอะไรเนาะ แถวนี้มันมีแต่พวกกระจอกนะเมกะโมก็ตึงเกินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะปืนลูกเหมือนกันเลย ก๊อปมาปะเนี่ย หามึง เจอ27กูโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 พ่อเอ้ย พ่อใจเย็น วายตายคู่ headshot ตายคู่นะครับ ได้ดาวเดียว พระเจ้าตายคู่เลยอ่ะ เราตึงเกินอ่ะตายคู่อ่ะครับน้องๆโอเคได้ปืนใหม่แล้ว sniper อีกแล้วเหรอ เอา sniper เหมือนจะซ้ำแฮะ มันหน่อย จะลองเปลี่ยนปืนหน่อยแล้วกัน จะลอง sniper แล้วกันไม่อยากใช้ลูกโม่ รู้สึกว่าอยากเล่นของใหญ่มากกว่า ชูแอปอัปเกรดปืนอ่ะ เปิดกล่อง ชุบ รวมกันเป็น นี้โอเคเลยต่อแล้วกัน โอ้ยรอบนี้ต้องไปตายแล้วเราต้องแบบเอาดีๆแล้วเราต้องแบบตึงๆเลย มีถังน้ำมัน มันแรงเหมือนกันนี่หว่า sniper มันโอ้โหตัวระเบิดเลยครับไอ้น้อง มึงจะโหยไปไหนพี่ ทำไมพี่ต้องยิงแรงกับผมด้วยนี่ผมไม่เข้าใจเลย มึงเป็นอะไรกับกูนี่ เดี๋ยวกูตบเลยนี่ เดี๋ยวซื้อ skin ใหม่ได้ไหมนี่อย่าปลดล็อกปืนจังเลยใช้ปืนเดิมก็ได้วะ เดี๋ยวซื้อ skin หน่อยมีตังค์เหรอมี skin ไหนดีวะ เฮ้ย ทำไมหน้ามันคุ้นจังเลยวะ อยากได้วะ เอาไม่ปลดล็อก มันหลอกกู เป็นดอท็อก นั่นเป็น skin นี้แล้วกันชมพูแบ๊วๆเลย นะครับผมเป็นหมีสีชมพูครับไม่มีพิษมีภัยอะไรไม่เหลือดิครับพี่น้อง โอเค เรียบร้อย เราต้องเอาใหม่นะครับแค้นนี้ต้องชำระ มันจะโหดไปไหนโหดแค่ไหนมันก็สู้ผมไม่ได้หรอกเพราะผมตึงเกินนะครับ กูรู้แล้ว โดนกูแน่ไอ้ห่า มึงมีกูก็มีวะ โดนซะมึงโดนโดนโดนดิพี่โดนโดนตายซะมึงตัวแตกไปดิน้องนี่ เรียบร้อยครับ รู้ไว้ด้วยกูใครมึงจากไหนมึงมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน เปิดก่อนได้เปรียบไปน้องเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ โดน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  โอ้ยตัวระเบิดไปดิเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งราย เจ๋งไปเลยล่ะครับผมก็ไม่กับโม้ว่าผมก็ตึงเกินอ่ะ ไหนมุดท่อหน่อยสิโอ้ตรงไหนได้บ้างโอเค นี่มันจะมีของดีนะฮะมีอะไรบ้างตูมมีกระสุนมียา โอเครู้สึกโอเคขึ้นเยอะเลย ข้างล่าง ใช้ปืนเดียวกันไม่มีปืนประเภทโรคจิตไอ้ตะกี้มานะ โดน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 เรียบร้อยตัวระเบิดไปสิ นี่ได้กระสุนเพิ่ม โอเค เรียบร้อยแรงขึ้น นั่นเหี้ยอะไรไม่ยืนนิ่งเหรอ มาดูโอ้ยเหี้ยแม่มึงหลอกกู โอ้ยินพี่ยินหลบแบบไมเคิลแจ็คสัน หลบจอห์นวิกยิงยิงยิง พี่เป็นอะไรพี่ติดบั๊กอะไรนี่โอ้พี่ยิงวัวจังเลยอ่ะฮะพี่ไปชิดทำไมไปชิดมุมพี่ก็ตายอยู่ดีผมเป็นลูกไมเคิลแจ็คสันน่ะหลบแบบ The Matrix อะหลบแบบ Matrix กับพี่ ใจเย็นพี่ก็ตายแล้วนี่โดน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 ละมึงเอ้ย ไอ้จอก รู้ได้กูลูกใคร เขาเรียกคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงก็อย่างนี้นะครับก็โดนผมจัดการไปนะครับท่านผู้ชมก็ได้แหละ โอเคเปลี่ยนเป็นอันนี้ sniper ระดับ6ได้ปืนใหม่นี่ปืนอะไรไม่รู้แต่ลองเล่นก่อนละกัน โอเคลุยโลด เมื่อจะเปิดร้านอื่นเนี่ยมันเล่นเป็นเวลหรือว่ายังไงเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะ ผมว่า เล่นเกมอื่นมากกว่า เฮ้ยปืนแม่งรัววัดรัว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 แล้วกูจะตายด้วยรัวเกิน พี่จะลุมผมทำไมอารมณ์มาตุ้มกันอย่างเงี้ยโอ้ยอารมณ์กัน มันยิงมันผิดเหรอไม่ได้ติดนะผมสังเกตอยู่มันน่าจะติด แต่มันยิงรัวแบบ รัวรัวมันก็รัวเกินไปไหนอ่ะมึงจะรีบรัวกันแปะอะไรตบแม่ง ทีปืนมันก็รัวเกินไปนะผมว่ามันยิงกัน ยิงกบมันโหดไปชดใครก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ลูกซองอะไรพี่ลึกกึกเกยหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยเต็มหัวกูเลย โอ้โหโดนซะขนาดนี้ ผมจะสู้ยังไงล่ะพี่ พี่เล่นซะอย่างนี้อ่ะผมจะสู้ยังไง หา อุ้ยพี่ปืนเหี้ยอะไรเนี่ยพี่ ใจเย็นดิพี่ ขอร้องพี่ใจเย็นพี่เราคุยกันได้พี่ กระดอถอก คุยกันดีๆไม่รู้เรื่องหรอแม่งยิงกันอย่างเดียวเลย เออพวกนี้แม่ง เล่นปืนอะไรกันเนี่ย โกงชี้หายเลย ไหนดูซิของเรามันเหลือโอ้ยอยากรู้จริงๆปืนตัวซ้ายมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นปืนแกลลิงโอ้ร้อยกว่าปืนเอา สองพาร์ทก็พอแล้วมั้งกูเล่นถึง80กูตายเนี่ยแม่งอะไรหนาวว่ามันหลายปืนเหลือเกินแต่เล่นไอ้หมีแพนด้าไว้ก่อนเลยไม่ชอบขี้หน้ามันเนี่ยไม่ชอบขี้หน้ามานานแล้ว โอเคไหนดูซิตรงนี้มันตรงสีแดงยังมีคนตรงนี้ใช่ไหม มีคนอยู่บนโดนเนี่ย ไม่เรียบอึดจังวะ โดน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  โดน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  มันเป็นลูกผสมเหรอมันเหมือนปืนลูกผสมเลย เรียบร้อยเยี่ยม มีเพิ่มกระสุนไกลเหรอ อ่าฮะ อุ้ย วายตัวเบิดเลย ปืนมันโกงเกินดูดิปืนแม่งยิงเป็นพิษขนาดนั้นน่ะถ้ากูไม่แพ้กูว่ากูแปลก็แหละดูเล่นแต่ละคน ปืนมันก็ไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกนะไอ้เหี้ยโหดเป็นไรซบเลย พี่ก็จะโหดกันไปนะบางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าจะโหดทำไมกันนักหนาเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูของก่อน เร็วสิเงิน โอ้สมกันเรียบร้อยได้ปืนนี้ ผสมกันได้ AK ได้ลูกซอง โอ้เราจะได้แต่ละปืนจะร้องไห้ จากใจจะร้องไห้ แต่ละปืนกว่ากูจะได้กูจะร้องไห้ โอ้ พี่ก็โหดเกินไป กูไม่ชอบอารมณ์มาต้มกันอย่างนี้ไง โดน เรียบร้อยใส่โล่ครับใส่โล่ โอ้โหกูไม่เล่นแล้ว แม่แล้วอย่างเงี้ยตายพอแล้วยิงกันไปยิงกันมา มันจะชนะได้ยังไงล่ะพ่อคุณ โอเคผมว่ามาแค่นี้แหละผมว่า ไม่เล่นต่อให้ดีกว่าเกมเนี่ย รู้สึกมันไม่ใช่ไม่สนุกเว้ยแต่มันมีปืนเยอะแล้วมันก็แบบ มันคอนเทนต์มันเดิมๆจะลองเปลี่ยนเกมมาแล้วกันก็คลิปนี้ก็มีแค่ลองวาดพอแล้ว ไม่เอาเยอะเกมเนี่ย ถือว่าก็ทดสอบแล้วว่ามันก็ไม่มันแล้วนะ ไปเล่นแบบ Among Us แบบเล่นกับเพื่อนดีกว่า แบบหลอกฆ่าเพื่อนเนี้ยให้เพื่อนก้มเก็บสบู่ให้ดูหน่อยสิอย่างเงี้ยเลย โอเคก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนี้ก็สวัสดีครับผมก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับแล้วก็สามารถติดได้ที่ description นะครับผม อ้าวตรงไหนวะอ๋อผมนี่ไง อ้าวกดผิด